ผมไปเจอคอร์สออนไลน์นะครับเกี่ยวกับการส่งของจากไทยไปหาลูกค้าที่ประเทศลาวนะครับผมโดยที่ผู้ที่จัดคอร์สเนี่ยคิดค่าคอร์ส 10,000 บาท พระเจ้า ค่าคอร์ส 10,000 บาทนะฮะผมตกใจมากนะฮะการส่งสินค้าจากไทยไปหาลาวเนี่ยมันยากเย็นขนาดนั้นเลยเหรอวะจริงๆแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยใครอยากให้ผมอธิบายละเอียดคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวจะแนะนำวิธีการให้แบบฟรีๆไม่คิดตังค์นะครับผมก็คือเราแค่เพิ่มในส่วนของหน้ากล่องเนี่ยนะคุณเขียนชื่อที่อยู่ของเราเสร็จแล้วคุณก็เขียนชื่อไปยังจุดกระจายสินค้าที่ติดชายแดนของไทยกับลาวนะครับตอนนี้มีหนองคายและมีอีกหลายที่เดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะฮะและหลังจากนั้นคุณแค่เพิ่มที่อยู่ลูกค้าของคุณเนี่ยที่อยู่ในประเทศลาวอาจจะอยู่เวียงจันทร์ไหมหรืออาจจะอยู่ที่ไหนก็ตามแต่ใส่ไปอีกที่หนึ่งเสร็จแล้วคุณขนส่งไหนก็ได้ไปรษณีย์แฟลชเอ็กเพรสเคอรี่และมีอีกหลายที่ที่ส่งได้นะฮะพอคุณส่งไปปั๊บเนี่ยคุณก็นั่งรออย่างเดียวนะครับโดยที่อาจจะเสียค่าบริการในการขนส่งเพิ่มคุณจะจ่ายเองหรือให้ลูกค้าคุณจ่ายก็ได้แค่นั้นคือจบนะครับ